สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของหนังกลางแปลงมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหนังกลางแปลงที่ฉายด้วยระบบฟิล์ม 100% นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ยังคลาสสิกอยู่เสมอนะครับ ซึ่งในตอนนี้ระบบฟิล์มนะครับในแถบ ภาคกลางแล้วก็ในเขต ภาคใต้นะครับ ก็ยังมีอยู่หลายหน่วยมากนะครับ แต่อยู่ในเขตทางภาคอีสานบ้านเรานั้นก็เหลือไม่กี่หน่วยนะครับที่ยังใช้ระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาแนะนำหรือมารีวิวนะครับ หน่วยหนังไพโรจน์ ฟิล์มนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ฉายด้วยระบบฟิล์ม แท้ๆนะครับ ซึ่งเท่าที่ทางผมได้ติดตามมาทาง เจ้าของหน่วยไพโรจน์ฟิล์มเองนะครับ ทาง Facebook นะครับ ก็เป็นหน่วยที่ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งจอนะครับ ก็จะตึงสวยงามนะครับ ดูทุกมุมมองนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับ แล้วก็ รูปแบบการฉายนะครับ ก็จะเน้นหนักที่เสียงการฉายที่ ดีชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีแสงนะครับที่คมชัดนะครับ ซึ่งระบบฟิล์มนี้ก็เป็นระบบที่คลาสสิกนะครับสำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ ที่เคยดูระบบฟิล์มนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะ จำเรื่องราวดีๆต่างๆของระบบฟิล์มได้ดีนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ ฉายหนังชัดนะครับ แล้วก็คลาสสิกอยู่เสมอนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็จะมีระบบดิจิตอลนะครับ เข้ามา กันสัดส่วนมากแล้วนะครับ สำหรับไพโรจน์ฟิล์มเพชรบุรีนั้นก็ มีหนังนะครับไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับ เป็นระบบฟิล์มนะครับแฟนๆนะครับที่อยากจะจัดงาน อยากจะหาหนังไปสมโภชนะครับในงานพิธีกรรมต่างๆของท่านนะครับ ที่อยู่ในเขตจังหวัดเพชรบุรีก็ดีจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ระบบฟิล์มแท้ๆนะครับไพโรจน์ฟิล์มจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลง ที่มีมานานแล้วนะครับ เป็นหน่วยที่อยู่จังหวัดเพชรบุรีนี้นะครับแฟนๆ FC นะครับที่อยู่ในเขตเพชรบุรีนะครับ ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าผลงานทาง ของไพโรจน์ฟิล์มนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ดูคร่าวๆในทาง Facebook นะครับ ก็ เป็นผลงานที่ดีนะครับ ภาพคมสมจริงนะครับ ต้องไพโรจน์ฟิล์มจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สำหรับเรื่องราวของหนังกลางแปลงระบบฟิล์มไพโรจน์เพชรบุรีวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็กดติดตามช่องน้อยๆของเรานะครับ ที่จะนำเสนอแต่ เรื่องราวหนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับ ในวันนี้ก็ สวัสดีครับ